รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้ากับบรรยากาศสบายๆ แบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติในรายการ Dr.Smith รายการที่จะใช้เวลาสั้นๆ แนะนำเรื่องสุขภาพระหว่างการเดินทางให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ และในสัปดาห์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับนักแสดงพิธีกร และเจ้าของร้านดอกไม้แสนสวย น้องแอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอค่ะ
นี่แหละครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราตลอดสัปดาห์นี้น้องแอร์ ภัณฑิลาครับ
เย้โอ้โหปรบมือนะเกลียวกราว
ตบมือสนั่นหวั่นไหวนะครับ ดีใจมากที่น้องเจอน้องแอร์วันนี้นะครับพี่ปอฝากความคิดถึงนะครับ
ใช่ ยินดีเหมือนกันค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ
แล้วก็พี่ปอฝากมาด้วยว่าน้องแอร์เป็นคนที่ active มากให้พี่โอ๊คพูดให้ทัน
<laughs> ใช่
จริงครับคุณผู้ชมเพราะว่าเห็นเธอทั้งละครทั้งงานพิธีกรแถมตอนนี้เป็นเจ้าของกิจการอีกด้วยเป็นไงทำอะไรไงบ้างครับ
อืม ใช่ค่ะ มีร้านดอกไม้ทำแล้วก็ต่อยอดไปถึงร้านลูกโป่งหรือร้านบอลลูน
น้องร้านดอกไม้ด้วย นั่นไง นะครับ
แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีธุรกิจเล็กๆกับเพื่อนก็คือทำ
ครับ ครับ
รองเท้ากับกระเป๋าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดอกไม้ลูกโป่งรองเท้ากระเป๋า
ร้อนเงิน
และตอนนี้น้องแอร์ก็ขอลาจากวงการไปดูแลกิจการอ๋อยังเหรอ
<laughs> ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
ไม่มี
งานหลักอันนี้งานหลัก
อยากรับผิดชอบทุกอย่างด้วยความ active อย่างมากแต่ขึ้นลิมูซีนสุขภาพมาแบบนี้มีปัญหาสุขภาพอะไรมาปรึกษากับทีม
งานที่รัก ค่ะ
Dr.Smith ของเราครับ
คืออย่างนี้ค่ะพี่แอร์ขอถามเป็นในนามของตัวแทนสาวๆละกันเพราะว่าบ้านแอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนหมดเลยตัวแอร์เองเนี่ยยังไม่ได้ถึงกับมีปัญหาอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่เรื่องนี้แอร์เชื่อว่าเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอยากรู้สงสัยมากๆนั่นก็คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูก
ดีครับ ครับ อืม อืม ครับ โอ้ดีโอ้ดีมากเลยครับคือเป็นเรื่องที่แขกรับเชิญสาวๆหลายๆคนสงสัยแต่พูดตามตรงเลยนะเขาไม่กล้าพูดออกรายการนะ
อืม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแอร์
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เอาไป
ครับผมมะเร็งปากมดลูกเองไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ
ค่ะ
มันเจอในผู้หญิงตั้งแต่อายุ30ปีถึง70ปี มันไม่ใช่เป็นโรคของคนอายุมากนะ
30แล้วพี่โอ๊คเหรอเริ่มเจอแล้วเหรอ
ใช่ไหม ดีมากที่เฉลยอายุเลยตั้งแต่วันแรกที่เจอนะครับ
<laughs> เปิดเผยไปเลย
มันเจอได้จริงๆมันมีหลักการเลยว่าอย่างน้อยนะต้องตรวจภายในเนี่ยนะครับตั้งแต่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก
ค่ะ อืม
หรืออายุเกิน21ปีขึ้นไปน้องแอร์ถามตรงเลยนะเคยไปตรวจภายในกับคุณหมอไหม
ค่ะ เคยตรวจแล้ว
มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นถูกไหม
เราคิดไปเองค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามาปรึกษาคุณหมอมันอุ่นใจกว่าเพราะว่าของแอร์เนี่ยตอนที่แอร์ไปตรวจเนี่ยเนื่องจากแอร์เป็นซีสต์
อืม อืม อืม
แล้วคุณหมอก็เลยต้องตรวจหูพี่โอก็กลัวนะแต่ว่าตอนนั้นคือรู้สึกว่าถ้าเป็นโรคมันน่ากลัวกว่า
อ่า ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปตรวจแต่ว่า
แล้วเป็นไงบ้าง
พอตอนตรวจซีสต์เนี่ยค่ะก็ไม่เห็นพูดถึงมะเร็งปากมดลูกแล้วเราก็รู้สึกเอาเหรอต้องเหรอตอนนั้นนี่รู้สึกว่าจะประมาณ20ต้นๆ
อืม อืม อื
ที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นซีสต์แล้วก็รักษา
ม ครับแต่การที่น้องแอร์บอกไปแล้วว่าตรวจภายในจริงๆไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ
อืม
ถ้ากลัวคุณหมอก็จะมีเครื่องมืออื่นมาช่วยอ่ะก็ทำให้เราเนี่ยผ่านไปได้เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการนี่แหละ
พี่โอ๊คหนูเคยได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ยมีการตรวจแบบที่ตรวจจากปัสสาวะได้
นะครับ อ๋อใช่
ใช่ไหม
ใช่อันนั้นเป็นการดูเชื้อ HPV
อืม
นะครับซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งแต่ไงก็ตามก็จำเป็นต้องมีการตรวจคือป้ายไอตัวปากมดลูกไปดูเซลล์นะครับซึ่งความ
อืม
บ่อยขนาดไหนที่เราต้องตรวจติดตามเนี่ยก็จะขึ้นกับผลของเซลล์ของเราถ้าผลปกติก็ตรวจปีละครั้งนะครับถ้ามันผิดปกติคุณหมออาจจะนัดถี่กว่านั้นอะไรเงี้ยเพื่อแก้ไขปัญหาให้เรา
อืม ค่ะ ต้องตรวจปีละครั้งเลยเหรอคะพี่โอ๊ค
ทุกอย่างมันจัดการได้แต่ในอายุประมาณนี้ต้องตรวจปีละครั้งนะครับไม่ใช่ว่าเคยปกติตอนอายุ
ค่ะ ค่ะ
25 แล้วก็ปกติฉลองไม่ใช่นะ
ค่ะ อ๋อ
ตรวจทุกปีใช่ไหม
โอเค
ทุกคนเป็นอย่างนี้จริงๆคุณผู้หญิงก็จะแบบตรวจแล้วค่ะตรวจแล้วค่ะปกติแล้วเมื่อแบบ7
ใช่
ปีที่แล้วอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
ไม่ใช่วันนี้เราหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้มาคุยกันต่อเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนตระหนักในเรื่องนี้กันนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ